เอาง่ายๆเลยนะทุกคน ถ้าได้มาที่นี่เนี่ยอย่ารีบ และยิ่งจะมาถ่ายอาทิตย์ตกดินนะทุกคนก็คือโคตรชิล
ชิลแค่ไหนใช่ไหมครับ คือหมายความว่าคุณจะไม่เสียดายเวลาเลย ทั้งๆที่คุณอยู่ต่างประเทศ แล้วคุณต้องมานั่งรอพระอาทิตย์ตกทั้งๆที่มันมีทั่วโลก
และก็เป็นท่าเรือแบบนี้สวยงาม ถ่ายรูปยังไงก็สวย
และที่สำคัญที่อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูการเดินทางกัน
เราเดินทางด้วยเรือ
ไปกันเลย
ตอนนี้ Tamsui ครับกำลังขึ้นเรือเพื่อข้ามไปที่ Fisherman Wharf นะครับ
และก่อนเราจะมาอยู่บนเรือเนี่ยนะทุกคนเราก็ลุ้นหลายด่านมากๆเลย
เรือจะเต็มหรือเปล่าเนาะ
จะได้ขึ้นเรือหรือเปล่า เสียงนี่คือแบบละห้อยมาก ลองย้อนไปดู
คนละ200ไปกลับ2คนก็400ไปเนี่ยครับเบอร์3ขึ้นเบอร์3ตรงนี้ครับทุกคน
และตอนนี้เราอยู่ที่ไต้หวันครับ นั่งรถไฟสายสีแดงสุดสายมาลงที่สถานี Tamsui ก็จะมาเจอที่นี่ครับ วิ่งเร็ว
ไปด่วนเลยไปเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
ผมมาแล้วครับ มาอีก2คน ขึ้นได้ไหม
อันนี้ครับลุงสองคนมาทันใช่ไหม
ไปยื่นบัตรแล้วก็ขึ้นข้างในเลย
ทีแรกนึกว่าไม่ทันแล้วนะทุกคน โอ้ย ดีใจดีใจ
ถ้าทุกคนเบื่อบรรยากาศในเมืองนะครับ ลองนั่งรถไฟสายสีแดงมาลงที่นี่ ก็จะเจอกับบรรยากาศริมทะเลผ่อนคลายแบบนี้เลย
และไอ้ที่เราวิ่งผ่านมาเมื่อกี้นะครับก็จะมีร้านค้าเหมือนถนนคนเดินไม่แน่ใจเต็มไปหมดเลยเลือกช็อปชิมได้
น้ำเค็มมากก็จี นี่เป็นท้ายเรือนะทุกคนนะไม่สามารถเดินขึ้นไปได้ ข้างหน้าได้ครับเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะพอสมควร อีกฝั่งหนึ่งข้างหลังฝั่งโน้นครับก็จะเป็นทะเลสุดลูกหูลูกตาเลย
ไม่ฮารีฮารอกันแล้ว หลังจากนั้นเราก็ขึ้นเรือครับทุกคนมากับเพื่อนร่วมเรืออีกหลายคนเลย และเพื่อนๆจะถามว่าไปไหนใช่ไหม เราก็จะไปสร้างบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินกันสองคนแบบโรแมนติกโรแมนติกฝั่งหน้าติดทะเล ฝั่งหลังติดท่าเรือ ส่วนเงินในกระเป๋าเนี่ยติดธนาคารพอเราช็อปฝั่งนู้นเสร็จนะครับเพื่อนๆเราก็นั่งเรือข้ามมาฝั่ง Fisherman Wharf
และที่นี่ครับทุกคนก็จะเป็นอีกแลนด์มาร์กหนึ่งนะครับที่คนไต้หวันแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยชอบมาดูพระอาทิตย์ตกริมทะเลมันสวยมากๆแสงสีทองอร่ามเดี๋ยวไปตามดูนะครับ
และตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วอ่ะ
เราก็มาถึงแล้วเรือกำลังจะจอดนายไม่เห็นหรือไงชิดมาชิดมาชิดขวาติดเลยติดเลย
ไปเพื่อนๆไปถ่ายรูปกันกันเลย
ลุย ฉันรอเวลานี้มานานแล้ว
ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะครับลำนี้นะครับที่เป็นเรือที่เราขึ้นมาเมื่อกี้เนาะ นี่ แล้วก็มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นดูฝั่งนี้ครับผมที่เขามาถ่ายรูปกันนี่สะพาน สีขาวๆ ซึ่งผมคิดว่า มาตอนนี้ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ ส่วนใหญ่คนที่บอกว่าเอ้ยมาที่นี่ลมมันแรงนะครับก็ต้องรอดูในสภาพอากาศของแต่ละวันเนาะ แสงสวยครับ อาทิตย์ตกตรงนี้ครับจะพอดีเลยคนที่นี่ ไปดูกันครับ ฝั่งซ้ายมือที่เขารอคิวกันก็คือเขารอกลับนะครับเดี๋ยวเรามาที่นี่เสร็จแล้วถ่ายรูปอะไรเสร็จแล้วเราก็ต้องขึ้นเรือกลับเหมือนเดิมเนาะก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ200ต่อคนก็คือไปกลับ2คนก็400 โอเคครับทุกคนลงจากเรือมาครับเช่นเคยเลยก็จะมีโซนขาย ของ นะครับ หิวหิวเมื่อกี้ก็น่าจะกินแล้วครับน่าจะไม่หิวน่าจะกินจากที่โน่นมาแล้วเนาะแต่ถ้าใครไม่ได้กินก็มาซื้อที่นี่ได้แต่ที่เราจะไปตอนนี้ก็คือเราจะไปตรงนี้ครับ เราจะขึ้นไปกลางสะพานแล้วก็ไปเซลฟี่กันตรงนั้นสวย นี่ครับจะมีทางขึ้นนะครับทุกคน ขึ้นไปเลย อึ๊บ นี่ครับทุกคน มาแล้ว
และที่นี่ครับทุกคนก็คือสะพานโรแมนติก Love Bridge ออกเสียงใหม่สิ Love Bridge มันต้องอย่างนี้สิ Love Bridge เฮ้ย
ที่นี่ครับเพื่อนๆ เมื่อ 6 ปีที่แล้วเนี่ยเรามารอบหนึ่งแล้วนะ แต่ตอนนั้นเนี่ยมันหนาวแล้วก็อากาศเย็นมากทุกคนก็ต้องดูตามช่วงเวลา แต่เขาแนะนำนะครับว่าที่นี่เนี่ยช่วงเช้าเนี่ยแดดร้อนนะครับ แนะนำให้มาช่วงเย็นมาดูพระอาทิตย์ตกแล้วก็มาถ่ายรูปสวยมาก
และถ้าเราเดินขึ้นไปบนสะพานครับเพื่อนๆเราก็จะเห็นวิวแบบ 360 องศาเลยนะ ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาท่าเรือแล้วก็ทะเลสุดลูกหูลูกตาสวยงาม
และที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับก็คือนักท่องเที่ยวที่มายืนรอพระอาทิตย์ตกมาถ่ายรูปสวยๆกันทำไมผมถึงย้ำนักย้ำหนากับพระอาทิตย์ตกเพราะที่นี่มันสวยจริงๆครับมีช็อตสวยๆมาฝากด้วยนะ
ว้าว สวยจังเลย
โอ้โหพระอาทิตย์ตกเร็วมากเลย และหลังจากนี้ครับเราก็จะเข้าไปสู่ความมืดด้วยกันนะครับแสงหายแล้ว
เป็นความมืดที่สว่างมาก
โอเคทุกคนเมื่อกี้เหนื่อยกับถ่ายพระอาทิตย์ตกดินมากครับมันตกฝั่งนี้ทุกคนแล้วแบบตกเร็วมากเนี่ยแค่เห็นตรงนี้ยังสวยนะมีแสงสีส้มบนท้องฟ้าเนาะแต่ว่าตอนนี้ครับ เขาเปิดไฟแล้วครับเมื่อกี้ยังไม่เปิดนะพออาทิตย์ตกปุ๊บไฟสีแดงออกเลยนะครับเป็นแบบนี้ครับทุกคนแต่วันนี้ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็คือ สบายๆครับมาถ่ายรูปเล่นโอเคเลยเนาะอากาศประมาณ20องศา เสื้อกันหนาวตัวเดียวเอาอยู่ครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้ว
ใช
เดี๋ยวขึ้นรถไฟกลับเดี๋ยวไปเช็คอินที่พักก่อนนะครับเป็นไงบ้างที่นี่กับเทียบกับ6ปีที่เคยมา
่ ตอนนี้ดีกว่า
ดีกว่าเนาะหลายๆอย่างมันก็ปรับปรุงไปเยอะเลย
เออ ปรับปรุงมาก ๆใช่
ใช่แล้วก็ครั้งที่แล้วเรามาก็ไม่ได้อยู่ถึงเวลานี้เนาะมาตอนแบบ กลางวันเหมือนเดิมครับลงจากเรือที่ไหนก็กลับมาขึ้นที่เดิมนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือกลับไปครับไม่นานครับไม่นานมาก
ก็มีประมาณนี้ครับทุกคนเราขึ้นเรือแล้วก็ขึ้นรถไฟกลับสายสีแดงเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนที่เรามาเลยยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าเพื่อนไม่อยากกดติดตามนะก็ขอให้กดติดตามให้นิดนึงเฮ้ย อันนี้เป็นภาพตอนกลางคืนนะเนี่ย